พวกเราก็จะขานชื่ออย่างนี้แบบ ใครซื้อไป
อืม เออ
Yes, please buy.
เฮ้ย อ๋ออีกอย่างหนึ่งขอพูดถึงไอในส่วนของแป้งก่อน คือเมื่อกี้อุ้มทาย้ำไปสองรอบ ทาย้ำสองรอบแต่ไม่ได้รู้สึกถึงความหนาเลย ไม่ได้รู้สึกมันเป็นแป้ง
มันไม่หนาจริงๆนะทุกคนคือ
เนี่ย ทาปุ๊บแล้วก็เอาน้ำฉีด น้ำฉีดแล้วเมื่อกี้ซับเสร็จแล้วก็เอาแป้งทาอีก ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนาหรือว่าเป็นแป้งแบบติดมือหรือหนักหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเมื่อกี้เอาเติมหน้าก็ไม่ได้รู้สึกว่าหนักหน้า แล้วก็เติมไม่หยุดด้วยเพราะเราขึ้นชื่อเรื่องเป็นน้องบุญเติมอยู่ละ
อืม โอเคค่ะได้ค่ะน้องบุญเติมค่ะ
เราเป็นน้องบุญเติมอ่ะเดี๋ยวนี้เติมหน้าอีกด้วยอ่ะสนุก
บ้านคู่นินิอุ้ม 24 ตลับค่ะ
ว้าย
อ่ะบอกเขา
อะไรนะใครซื้อนะคะ
อ่ะบ้านคู่นี้นี้อุ้ม
ซื้อทั้งหมด 24 ตลับ
โอ้
24ตลับค่ะ
ขอบคุณค่ะ 24
24. Thank you.
24 piece thank you
บ้านคู่มีนเว็บ 290 ตลับค่ะขอบคุณค่ะ
ว้า วเบบ 290 ขอบคุณค่ะ น่ารักมากๆเลยแหม
ลูกเล่นนะ
AR นั่งยิ้มกุมกิ่มอะไรก็ไม่รู้แหละ อะขอบคุณทุกคนมากนะคะสำหรับ ใครที่ยังไม่เคยเปิดใจให้แป้งตลับแบรนด์ไทย
Saw this one?
วันนี้ลองเปิดใจให้ดูเพราะว่าเขาใช้ดีจริงๆ
They saying they buy it.
นะ
Yeah, like 40. They commenting, that's why there.
โอเค
ต่อเลยค่ะ
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวขอเติมหน้าอีกรอบอ่ะน้องพูดไปเติมอีกแล้ว
เร็วอีกแล้วอ่ะหยุดเถอะ
พี่จะเติมพี่ชอบ
เติมแบบนี้ต้องไปต่อนะ
เฮ้ย จะชวนเราไปไหน
Can you?
จองแล้ว
I think 40, 40.
เฮ้ย
Yeah.
เร็วขายของ
They can you check the line?
แฟนคลับนี้นี่นะคะ ซื้อไปแล้วทั้งหมด 40 ตลับ 40 piece
Ah, yes, they commenting 40 piece on the line. Can somebody check the line?
อือฮึ อุ้ยเองเขาชอบอ่ะ
Can check the line for me?
สำหรับใครที่ยังไม่ได้ F สามารถกดที่ใต้ลิงก์ได้เลย ใครที่แบบไม่ใช่ แฟนคลับพวกเราแต่ว่า
This name.
ใช่
กำลังชมไลฟ์นี้อยู่นะคะ อยากให้ลองเปิดใจเพราะว่า
Yeah, in the line, right? Yeah.
พวกเราเพิ่ง รับ
Okay.
แป้งตัวนี้เป็นพรีเซนเตอร์ แล้วก็ เพิ่งค้นพบว่าจริงๆแล้วแป้ง
Series Thailand Facebook. အော် okay ညီညီ တို့ပေါ့နော်
พูดไม่รู้เรื่องละ
အာဒီမှာဝယ်လို့မရသေးဘူးပေါ့နော် Facebook ပေါ့နော်အာ Series Thailand Facebook ကိုလည်းသွားဝယ်လို့ရပါတယ် Series Thailand Facebook မှာလည်းပေါ့နော်သွားပြီးတော့ so we can order there on Facebook Messenger. Okay. ညီညီရဲ့ Facebook Messenger မှာလည်းသွားပြီးတော့မှာပေးပါလို့ပြောချင်ပါတယ်
โอเค จบ ใช่ค่ะ เห็นไหมล่ะ
ဒါ က
I have question to ask you, like you have to use the Thai Thai cosmetic Thai brand before or not?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Or this is your first time?
No, I use all the Thai products from Western.
อืม
So many brands, but
อืม
so many brands I bought. Even my remover is from Thailand.
อืม อื
Thai,
ม
the product that produced by Thai company, not from the outside.
อื ม
So I've been staying in Thailand for a while, but when I was in Myanmar, I don't know much about the Thai product. I only know about the product from Sephora or something.
อื ม อืม
But now I'm staying in Thailand for a while, and I know every Thai product in. I know every Thai product and I try everything.
อืม
So this is my first time seeing this product, and I'm gonna carry this with me forever because it's cover a lot and the smell is good and very light product.
อืม เอ้ยหอมนะ
ทุกคนจะบอกว่าเนื้อ
Smell good.
อืม
แป้งของแป้งอันนี้เนี่ยเขาคุณภาพเทียบเท่ากับ counter brand เลยแต่
ใช่
Mm-hmm.
ว่าที่ราคามันถูกลงเนี่ย เพราะว่าเจ้าของแบรนด์เนี่ยเขามีโรงงานผลิตของตัวเองเลย
ใช่เมื่อ
ไม่ว่าจะเป็นแป้งหรือว่ามีหลายอย่างอีกมากมายเลยที่เขาผลิตก็คือเป็นโรงอะไรนะคะ
เออ เป็น
โอเค
ว้า
เดี๋ยวจะ
ยว้าวพี่ดี
พาพรีเซนเตอร์ไปเที่ยวด้วยนะคะ
ย้ำ
Yes.
เราเอิดได้เลยจังหวะนี้เราแบบเอิดได้เลยเพราะว่าเราเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็คือทุกคนคะเขาไม่เคยนะมาลดราคากระหน่ำ
เอิดเลย
summer sale แบบนี้เพราะว่าเมื่อก่อนพี่เขาไม่ได้มี โรงงานของตัวเองใช่ไหมคะพี่ให้พี่แบบให้คนอื่นทำแต่รอบนี้
ใช่ ผลิตเองเลยค่ะ
ใช่ยิ่งใหญ่มีโรงงานมีแลบมีความจึ้งเป็นของตัวเองหมดแล้วดังนั้นวันนี้จะลดเท่าไหร่ก็ได้เราเลยลดไปเหลือเพียงตลับละ 99 บาทจากราคาปกติ 690 บาท
จะบอกว่า เดี๋ยวบอกก่อนเผื่อใครบางคนเพิ่งขับใครบางคนวะ
ใครบางคน
<laughs> บางคน
အားလုံးပဲပေါ့ နော်ဒီ
เผื่อมีคนหนึ่ง
product တွေကိုဒီ Series Facebook Messenger မှာလည်းမှာလို့ရပါတယ်။ I know you guys are watching so many Myanmar and
โอ้ ขอบคุณค่ะ
now
น้อมลูกคุณหนู 220 ตลับแล้ว
เย้
Yay! How many?
2020 piece
Oh.
ขอบคุณค่ะ
ต่อ
ต่อ
ยึกอ๋อ จะบอกว่า
Move continue
แป้งอ่ะมันมี 3 เบอร์ใช่ไหมคะถ้าเป็นเบอร์1เนี่ยจะเหมาะกับคนที่ผิวขาวแบบขาวไปเลยอ่ะ
อืม อืม
Mm-hmm.
อย่างเราประมาณนี้ หรือว่าเข้มกว่านี้นิดหน่อยอะไรก็จะเหมาะกับเบอร์1
อืม อืม อืม
ส่วนเบอร์2จะเหมาะกับคนผิว2สี หรือว่า
อ่า
Mm-hmm.
ผิวคนไทยส่วนมากจะเป็นเบอร์2ผิวเหลืองอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ใช่ ผิวเหลืองเนาะ
ส่วนเบอร์3ก็จะเป็นผิว2สี
อืมผิวน้ำผึ้งผิวแทนเนี่ยใช้ได้หมดเลย
ผิวแทน
อะไรนะคะน้อง ก็คือสามสีเนี่ยเป็นสีที่เขาเฉลี่ยมาแล้วแหละว่าคือคนไทยหรือว่าคนเอเชียของเราอะหนีไม่พ้นสามสีนี้แน่นอน ใช่ไหมทำไม
Mm-hmm.
อืม
มีอะไรเกิดอะไรขึ้นอืม
ใช่ค่ะ
ติดหวานนะคะก็คือซื้อไปได้เลยวันนี้และที่สำคัญนอกจากแป้งเขาทำมาเหมาะกับสีผิวคนไทยหรือว่าคนที่อยู่ในแถบเอเชียแล้วเนี่ยคุณสมบัติก่อนคุณสมบัติคือจึ้งมากๆนะคะเพราะว่าคุม คุมมัน
คุมหิว
นะคะ <laughs> คุมอีก
Yes.
หยอกหยอกนะคะไม่ได้คุมหิว
อ่ะทุกคน ก็คือเป็นแป้งที่คุมมันนะคะกันน้ำแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพร้อมกันแดดทาไปไม่ได้รู้สึกว่าหนักหน้าแน่นอนเพราะว่าเขาเป็นเนื้อกำมะหยี่ที่สำคัญนะอีกอันหนึ่งก็คือไม่
ล้อเล่น
matte จนเกินไปเพราะว่าเขามีส่วนผสมของไข่มุกทำให้ผิวของเราเนี่ยมันดูแบบ ออร่า
ไม่มันไม่วอกไม่ลอยเบลอรูขุมขน
มันดู glow อ่ะดู glow
เออคอนเซปต์
ใช่ก็เนี่ยก็เมื่อกี้ก็ทดสอบไปให้ดูแล้วว่ามันจึ้งขนาดนี้
คือมันเนียนนะแต่มันไม่ได้แบ่งเป็นแบบเห็นชัดว่าอันไหนทาหรือไม่ได้ทาแบบ
ใช่มันค่อยๆเบลอไปเบลอไปจนครบ
มันไม่โบกอ่ะ
ใช่ไหม
เบลอไปจนครบคือ
ใช่ หมายถึงแบบเบลอไปจนแบบว่าพูดผิดเองแหละทั้งนั้น
<laughs> หยอกหยอก
มันก็มีผิดกันบ้างผิดไม่ได้เลย
คอมเมนต์เข้ามาคุยหรือว่ามีคำถามอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้นะทุกคนเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์โอเคไหม
เรามีช่วงตอบคำถามทางบ้านบ้างไหม
เออเดี๋ยวตอบพิมพ์ขอภาษาไทยบ้าง
ขอภาษาไทยได้ปะ ฮะ นี่อ่านแล้วนะคะขอบคุณนะคะด้อมลูกคุณหนู220ตลับนะคะขอบคุณมากๆหรือใครที่เข้ามาอีกแล้วอยากจะซื้ออีกก็ได้อีกเพราะว่าแป้งอ่ะ
เออ
มันต้องมีติดกระเป๋าอยู่แล้ว
ใช
นะทุกคน่และที่สำคัญนะแป้งเซริเซ่คือเอาไว้ซับระหว่างวันได้เลยพกไปตลับเดียวไม่ต้องมาพกแบบคอนซีลเลอร์พก foundation หรือว่าพกครีมกันแดดไม่ต้องพกเลยเพราะว่าในตัวแป้งเนี่ยเขามีครีมกันแดดเฮ้ยไม่ใช่ครีมกันแดดเขามีกันแดดอยู่แล้วและที่สำคัญนะหน้าเนี่ยออกไปเจอความร้อนเหนอะหนะหน้ามันเงาอะไรอย่างงี้ตบเดียวอยู่ไหนลองดิ
มีกันแดด ตบเดียวอยู่เลยเหรอ
Mm.
ตบตัวเองนะ อย่าหันมาทางนี้
It's fine.
หืม
Okay. It's fine မြန်မာဘာဖြစ်ပါဘာ ဖြစ်ပါ
เหมือนเขาคุยเขาอ่านแล้วเขาโอเค
อ๋อโอเคโอเค
They say you guys speak Thai too much and they don't understand. I don't understand too.
อ๋อ
จะบอกว่าอะไร
ให้นินพูดบ้าง
ฮะ โอเคนี่ talk with your fans
You can talk with your fans.
I don't know <laughs> what to say anymore.
เอา
They say they don't understand. Okay, ဒီနီနီကအခုပေါ့နော်ဒီဟာ product ကိုပဲနီနီရောင်း နေရပါနီနီမြန်မာ representative အနေနဲ့ပဲနီနီရောင်းမိရပါတော့ဒါသူတို့ Thai product ဖြစ်တော့အဲသူတို့ Thai လို့ပြောတာတော့နားလည်ပေးဖို့အတွက်ပြောချင်ပါနီနီလည်းတကယ်ကိုကြောင်နေပါပြီပေါ့နော်ဒီမှာနီနီကဆိုဒီမှာပေါ့နော်တခြားဟာအရင်မဆိုင်ပဲပေါ့နော်ဒီ product လေးပဲပေးကြပါ
อืม อืม
အဲဒီဟာကြတော့ပေါ့နော်နီနီတို့အာ daily အတွက်လည်းသုံးလို့ရပါတယ်တကယ်ကို coverage ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်နီနီတို့ပုံမှန်ဆိုရင်690လောက်ရှိရပေါ့နော်ဒီဟာဒီထိုင်းကထုတ်ထားတာဆိုတော့ဒါပေမဲ့အခုလက်ရှိညီတို့ဒီရာသီကုန်ဆေးချတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်69နဲ့ရတာပေါ့နော်69 နဲ့ရတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ညီတို့မြန်မာနိုင်ငံမှာလည်း
อืม
ဒီကနေပြန်ဝယ်ပြီးတော့ပြန်ရောင်းလို့ရတယ်ပေါ့နော်ထိုင်းမှာရှိတဲ့ထိုင်းကချစ်တဲ့လူတွေကလည်းပေါ့နော်ဒီဟာလေးကိုပြန်ဝယ်ပြီးတော့ပြန်ရောင်းပေးကြပါ။
อืม
ဒီဟာတကယ်လဲ coverage ဖြစ်ပါတယ်နီနီတို့ပေါ့နော်ဒီလိုတချို့ cover လုပ်ချင်တဲ့နေရာလေးဆိုတော်တော်အဆင်ပြေရပေါ့နော်တကယ်လဲ
อืม
cover ဖြစ်တယ်ခုနက fan တယောက် comment ပေးထားတာမြင်တယ်ပေါ့နော်ဒီရေစိုခံတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့တော်တော်ကြီးကိုရေစိုခံပါတယ်တော်တော်အံ့ဩစရာကောင်းလောက်အောင်ရေစိုခံပါတယ်အိမ်နေရအောင်ဆေးသုတ်လိုက်တယ်လို့ပဲပေါ့နော်တကယ်ကိုရေစိုခံတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ သူ ကအသားရည်ပျက်စီးလားဆိုတော့လည်းမပျက်စီးဘူးတကယ်ကိုစိမ့်ဝင်သွားတဲ့ပုံစံမျိုးလေးမှရှိရပေါ့နော်အဲကြောင့်မို့လို့ဒီပစ္စည်းတွေဝယ်ပေးကြပါ။
อืม อืม
ဒီ series ရဲ့ Facebook Messenger မှာလည်းဝယ်လို့ရတယ်လို့ပေါ့ နော်ချပေးထားတဲ့ link မှာလည်းline application နဲ့ဝယ်ပြီးတော့ဝယ်လို့ရပါတယ်ရှင်
อืม อืม เห็นไหมล่ะ เห็นไหม ใช่เลยนะ ที่นีนี่พูดคือ
อือฮะ
ถูกต้องถูกประการ
ถูกต้อง มีเหตุผลมากๆที่นีนี่พูดไปนะทุกคน เพราะว่าแป้งของเขาเนี่ยมันคุมมันกันเหงื่อ ที่สำคัญกันแดดด้วย แล้วไม่ต้องกลัวหยากลัวหยือนะ เพราะเขาจะเพิ่มความไบรท์ให้เขาให้ตัวเราได้เนี่ย จากผงไข่มุกนะ
เขาผสมรองพื้นด้วยนะจ๊ะ
เออ ไม่ต้องทารองพื้นก็ได้
เออ ถ้าวันไหนแบบอยากได้ลุคแบบธรรมชาติอะไม่ต้องลงรองพื้นก็ได้ เพราะอันเนี้ย
เนี่ย
คือปกปิดและบางด้วย
อันนี้คือผิวของเราปกติที่ไม่ได้ลงอะไรเลยแต่ทาไปก็คือมันเนียนมันเบลอรูขุมขนไปหมดทุกคน
อืม เนียน
มันอยู่นะ อันนี้เราบอกสูตรได้ปะเพิ่งค้นพบเมื่อกี้ก็คือตื่นเช้ามารีบไฟไหม้เนี่ย
ใช่
โบกไปเลยค่ะปาดปาดปาดเสร็จแล้วฉีดน้ำแร่
ปาดไปเลย
เอากระดาษซับบึ้ม
ปึ้ม
แต่งหน้าต่อได้เลย
เฮ้ยจริงๆนะ ถ้าลุคธรรมชาติทาคอนซีลเลอร์แค่ใต้ตา แล้วก็แบบทั่วหน้าก็คือลงแค่ตัวนี้
อืม
ปัดแก้มจบ
จบ
อยู่เลย
แต่นี่มั่นใจว่าแบบไม่ต้องใช้ก็ได้คอนซีลเลอร์อะเนี่ยแล้วเมื่อกี้ถ้าเกิดใครที่ซื้อแบบ4ตลับอะเนี่ยแล้วมีทั้งหมด3สีอะก็คือแป้งใช่ปะเสร็จแล้วเบอร์3 contour จบ
ว้าย
ว้า
Goodbye.
ย
พักเอง
Whoa.
<laughs> ขอบคุณนะคะมาเดี๋ยวหนูยกให้
อุ๊ยมีพักเบรกด้วย ละมุนถูกต้องทุกคน
Ah, thank you.
มาบ้านเราต้องแบบว่ากินอิ่มได้เบรกนี
คะ ขอบคุณค่ะ เอาล่ะทุกคนเจ้าของแบรนด์น่ารักขนาดนี้กดลิงก์
่
กดเร็ว
ที่ปักหมุดไว้ได้เลยนะคะ คนละตลับ2ตลับ แต่ถ้าจะให้ดีซื้อไปเลยแบบ4ตลับหรือ10ตลับ
อืม
ยังไงก็ใช้หมดแป้งอ่ะผู้หญิงมันขาดไม่ได้อยู่แล้ว ผู้หญิงไทยเราต้องสวยเป็นผู้หญิงต้องแบบห้ามไม่สวยนะ
อือฮึ
บังคับ
เนี่ยเพิ่งค้นพบว่าจริงๆแล้วแป้งแบรนด์ไทยอ่ะดีแบบเทียบเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์เลย
ฉันบังคับเอง ใช่
คือก่อนหน้าเนี้ยเคยเป็นคนที่แบบไม่เชื่อ ไม่เชื่อจริงๆแบบว่าไม่ได้ไม่มีทางหรอกจริงๆเมื่อก่อนหนูคิดอย่างนี้จริงๆนะแต่พอได้มาลองใช้อ่ะเนี่ยเจออันเนี้ยหรือว่าแบบคือจริงๆแล้วมันดีกว่าบางแบรนด์ด้วยซ้ำอ่ะพอหนูลองใช
อืม หนูขอ่บอกได้ไหมว่าหนูอะเป็นคนที่เมื่อก่อนอะติดเครื่องสำอางแบรนด์
อืม
แบบต้องมีแบรนด์สักหน่อยอะให้เห็นว่าแบบจังหวะหยิบขึ้นมาแบบแอะอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นแป้งเปิ้งไม่ได้ใช้แต่ทุกวันนี้หนูเอาออกนะหนูใช้ของแบรนด์ไทย
อ่า
เพราะว่ามันเหมาะกับผิวไทยจริงๆอ่ะถามดิเพื่อนคนที่ดูอยู่ทางบ้านอาจจะไม่เชื่อแต่คนที่อยู่ใกล้ตัวจะรู้เลยว่าหนูเป็นอย่างนั้นจริงๆหนูเปลี่ยนหมดเลย
จริง อ่า คือเอาเคาน์เตอร์แบรนด์ออกจากกระเป๋าเลยอะอุ้มอะ
หนูเอาออกหมดเลย หนูใช้แบรนด์ไทยหมด
เข้ากับหน้า
ใช่แล้วหนูรู้สึกว่ามันอยู่อ่ะ
อืม
แล้วหนูจะบอกว่าน้องหนูอีกคนไอซ์ มันแต่งหน้ามันใช้แบบเครื่องสำอางแบรนด์ไทยหมดเหมือนกัน แล้วมันนั่งตากวินมอเตอร์ไซค์อะมาหาพวกหนูหน้ามันจึ้งจนแบบคนถามที่สยามว่าแบบว่า
หน้ามันจึ้งเหมือนเดิมอ่ะพี่
ใช้แป้งอะไรหน้าไม่ลบ
เออ
ก็คือจึ้งนี่รอบนี้เอาไปให้อีก
แต่หลังจากวันนี้ต้องเซริเซ่เท่านั้นค่ะเพราะอันนี้ดีที่สุดเลย
เท่านั้นค่ะ เพราะมันคือที่สุดแล้ว
จึ้งใจ
มันคือที่สุดแล้วค่ะพรีเซนเตอร์เขานั่งตัวจึ้งกันอยู่อย่างเงี้ยสามคน
ทุกคนจะบอกว่าอันเนี้ยไม่อุดตันผิวด้วยนะสำหรับใครที่กลัวสิวขึ้นหรือว่าอะไรคือไม่อุดตันแน่นอนแต่ล้างหน้าให้
อืม We talk about now the powder this is the best because
เกลี้ยงนะคะ ล้างไม่ เกลี้ยงมาโทษไม่ได้นะ
we are the presenter.
Oh,
อืม
okay. It's good.
เนี่ย
อ่ะ
เฮ้ยไหนน้องสองคนคุยกันบ้าง ดิ
I don't understand anymore. It's okay as long as it's selling nice. It's okay as long as people are buying.
อืม อืมโอ๊ย
I was just sitting here.
นี่ I saw the comment like your mommy in Myanmar buy for 50 piece.
Really?
Yes, number two ใช่ไหมคะพี่ฝากเช็คให้หน่อยได้ไหมเมื่อกี้หนูเห็นเหมือนแบบมีแฟนคลับนินิซื้อ50ตลับ ใช่หรือเปล่า
ใช่ไหมให้พี่เต้ยดูก็ได้ใช่ค่ะ
ใช่ไหม ใช่ Yes, your fan buy 50 piece.
Wow. I think they buy 40 piece and another 30 piece, 70 together.
Wow.
ว้า
Thank you.
Thank
Thank
I think they
you.
you.
transfer cash already.
How do you say thank you in Myanmar language?
Right? အာကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်
จิตุ
ကျေးဇူးတင်ပါတယ်
จิซูเต็มไหม
เจซู เจซูแต่มา
My friends in the group are texting me they already buy and they want proof that they sent money, so I show you.
แจ
แจ
I saw it.
แจซู
ซู
ကျေးဇူးတင်ပါတယ်
เจซูเต็มมาเด้
slowly แจ
ကျေ
เจ
เจ
ကျေ
เจ
ซ
ဇူ
ู
ซู
တင်
เต
ตี
တင်ပါ
ปา
ปะ
တယ်
เด
เด again.
တယ် Yeah.
ลืมแล้ว
Just quickly, just quickly. ကျေးဇူးတင်ပါတယ်
เจซูเต็มไป
เจซูเต็มบาเด
Yes.
โอเค วิ
Not slowly. ကျေးဇူးတင် ပါတယ်
เราพูดเร็วๆไปเลยจบเจซูเต็มไป
Again.
Yes, that's it, that's it. ကျေးဇူးတင်ပါတယ်
เจซูเต็มบา
เจ
เออเจซูเต็มบาเอ้ยมัวแล้ว
ซูเต็มไป
Okay.
เจซูเต็มไป
Yes, that's one.
เป็นไงล่ะ
โอเค
เจซูเต็มไปมิงกะลาบา
Yes.
โอเคนะทุกคนใครที่เข้ามาแล้วนะอย่าลืมยังมีเวลาอยู่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะ ใครที่สนใจก็คือกดลิงก์ที่เราปักหมุดไว้ด้านล่างได้เลย คือซื้อไปยังไงก็คุ้มวันนี้ลดราคาตาแตกตาลายไปเลยอะ่ะ
ลองเปิดใจดูก่อนเชื่อว่าติดใจแน่นอน
ใช่ยังไงใช่
และจะต้องกลับมาซื้ออีก
หรือว่าจะซื้อไปเลยแล้วค่อยไปติดใจทีหลังก็ได้ก็แล้วแต่
เพราะโปรโมชั่นเนี่ยคุ้มมากสำหรับวันนี้
ใช่
ไม่รู้ว่าจะจัดถึงเมื่อไหร่ เพราะถ้าเอาแน่เอานอนก็คือ F วันนี้เลย 1 ตลับ 99 บาทจากปกติ 690 บาทนะคะ ค่าส่ง 50 บาท แต่ถ้า 4 ตลับ 390 บาทจากปกติ 2,760 บาท 10 ตลับ 690 บาทจากปกติ 6,900 บาท 4 ตลับกับ 10 ตลับส่งฟรีนะจ๊ะ
Thank you.
ทุกคน
အဲဒီဟာပေါ့နော်နီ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 
อืม
ဝယ်ချင်တဲ့လူတွေပေါ့နော်နီနီဒီမှာ80ဝယ်ထားတာရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့80ဝယ်ထားတာရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ပေါ့နော်အဲဒီမြန်မာပြည်ကိုပြန်ရောက်မယ်ပေါ့နော်ဒီဘူး80ပြန်ရောက်တဲ့အခါကျရင်ဝယ်ချင်တဲ့သူတွေပေါ့နော်အဲနီနီအိမ်မှာပေါ့နော်နီနီမေမေဆီမှာလာဝယ်လို့ရပါတယ်နီနီမေမေကကြတော့အဲအိမ်ဆိုင်လေးဖွင့်ထားတာပေါ့နော်နီနီတို့ကကြတော့နီနီတို့အိမ်ဆိုင်မှာအဲ့လိုပစ္စည်းရောင်းတယ်ပေါ့နော်နီနီရဲ့အိမ်ဆိုင်မှာပေါ့နော်နီနီရဲ့ဆပ်ပြာပေါ့နော်
อืม
ဆပ်ပြာကိုလည်းနီနီဈေးမတင်ဘဲနဲ့ပေါ့နော်ဒီ59ဘတ်အတိုင်းပေါ့နော်ဒီမြန်မာပြည်ပိုက်ဆံလေးနဲ့နီနီပြန်ရောင်းပေးပါ မယ်
เขาตั้งใจฟัง
ပြီးတော့ဒီ product လေးလည်းပေါ့နော်နီနီဒီမှာမှာထားတာရှိရပေါ့နော်အခု80လောက်ရှိရပေါ့နော်နီနီကိုယ်တိုင်မှာထားတာဆိုတော့နီနီပြန်ရောင်းပေးပါမယ်ဒီဟာကိုပုံမှန်ဈေးအတိုင်းပဲပေါ့နော်အဲနီနီရဲ့မေမေဆီမှာနီနီရဲ့အိမ်မှာဒီဟာလေးကိုလာဝယ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်နီနီမြန်မာပြည်ကိုအခု80ပို့ထားပေးပါမယ်လိုချင်တဲ့သူတွေပေါ့နော်အဲအခု80ကိုအဲနီနီရဲ့မေမေဆီမှာသွားဝယ်လို့ရပါတယ်နီနီရဲ့မေမေရဲ့ store ဆိုင်လေးမှာပေါ့နော် နီနီရဲ့အိမ်ဆိုင်လေးမှာပါ။
อืม อืมฮึ อื ม
I'm saying that you can buy it from my mom also.
<laughs>
<laughs> Yeah.
Buy for your mom.
Yeah, my mom has a small store in our house.
อ๋อ
She sell all the products like this, so <clears throat> this product gonna be at my mom home also. <laughs>
อ๋อ
So you can buy it there.
ก็คือตอนนี้คือคนที่เอาพูดไทยกับเขาเฉยเลย like
You can, they will order from me and I can order back if you want it, because I can send it back to my mom, and my mom has a small shop.
อ๋อ
They can buy it from there. So they can visit my mom also. နီနီမေကိုလည်းသွားတွေ့နေဒီဘူးလေးလက်ဆောင် ပေးလို့ရ ရပေါ့နော်
คุณแม่เขาซื้อไปขายแล้วที่ บ้านเขาก็มี
My mom has a small store in Myanmar.
จบ
Yes.
ตอนนี้ตีตลาดพม่าแล้ว
โอเค
จบจึ้งเลยทีนี้ ชาวพม่านะคะใครที่อยู่พม่าหรือเป็นคนไทยที่อยู่ที่พม่าก็ได้เนาะคือแบบเฮ้ยเราซื้อไม่ได้นี่ไปซื้อที่บ้านนี่นี่ได้เลยเพราะคุณแม่ซื้อไปเปิดตลาดแล้วจบ
อืม โอเค
import ไปเลยจึ้งจึ้งนะ เออจึ้งเวอร์นะทุกคนเอาเขาบอกนี้แม่รับ100กระปุกนะเบอร์2เอาอุ้ยจึ้งอะไรเนี่ย
จะพันตลับแล้วเนี่ย
อู้
ว้าว
Oh, thank you.
สะใจสะใจมาก
I'm rich.
เจซูไบ
Mommy said ကျေးဇူးတင်ပါတယ်
เจซูเดบ
တင် ပါတယ်
ไปเถอะเพี้ยนแล้วเพี้ยนแล้ว
အဲနီနီပေါ့နော်ဒီမှာသူတို့ထိုင်းလို့ပြောနီနီနားမလည်ဘူးနော်ဆိုတော့နီနီဒီမှာတခါလဲကြော်ညာဝင်မယ်ပေါ့နော်နီနီရဲ့ကြော်ညာပေါ့နော်နီနီရဲ့ဆပ်ပြာကျတော့အဲဘယ်လိုလဲရှိတော့အဲပပဆီမှာဝယ်လဲရတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့နီနီဆီမှာဝယ်လဲရတယ်နီနီဆီမှာဝယ်ရင်ကြောင့်နီနီမြန်မာပြည်ကိုပို့ပေးမယ်ပေါ့နော်အဲနီနီကဈေးမတင်ပါဘူးဒီတိုင်းဈေးလေးပဲပေါ့နော်နီနီရဲ့ပုံလေးနဲ့နီနီဆပ်ပြာလေးကိုဝယ်ချင်ရင်အမမေမေဆီမှာသွားဝယ်လို့ရပါတယ်ပြီးတော့ဒီဟာပေါ့နော်ဒီဟာကိုလည်းအဲနီနီတို့မြန်မာပြည်ရောနီနီဆပ်ပြာလို့တော့ အများကြီးမပို့ဘူးပေါ့နော်နီနီ ဆပ်ပြာတော့မြန်မာပြည်ကို2000လောက်ရောက်ဖို့ရှိရပေါ့နော်အဲနီနီကိုယ်တိုင်ဒီကနေပိုက်ဆံပေးပြီးနီနီဝယ်ပို့မှာပေါ့ဒါကကြတော့နီနီမှာထားတယ်ပေါ့နော်မှာထားတာမြန်မာပြည်ကိုအခု
อืม อือฮึ
80ကနေ100ကြားတော့ရောက်မယ်ပေါ့နော်ဒါ လိုချင်တဲ့သူရှိရင်ကိုယ်တိုင်အာသွားစမ်းဝယ်ကြပါနီနီ testing အတွက်လည်းထားထားပေးမယ်ပေါ့နော်ကိုဟာကိုအဲသွားဝယ်ကြပါလို့ပြောချင်ပါတယ် page မှာလည်းသွားဝယ်လို့ရပါတယ်ဒီ Thai မှာပေါ့နော်အာဒါရိုက် ဝယ်ချင်တယ်ဆိုလည်းဝယ်ပါ။
อืม หอมเนาะ
I'm saying that if you want it directly in Thailand, go to the Facebook Messenger and buy it.
อื ม
တကယ်ကောင်းပါတယ်ဒါတကယ်ကိုကောင်းတဲ့ product ပါလို့နီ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 ပပနဲ့ပြောခဲ့ရနီနီဟိုမကောင်းတဲ့ product ဆိုရင် present မလုပ်ဘူးပေါ့နော်။ I'm saying that I don't present the
I understand your language right now.
bad product. Yes. Yes, I'm saying that this product is really good, and we don't represent the bad product.
<laughs> อืม
We only represent the good product. So I want you to buy in the messenger မှာပေါ့နော်။
อืม
Thai မှာရှိရင်တော့သွားဝယ်ကြပါမရှိရ လူမြန်မာပြည်မှာရောက် လာရင်လာအားပေးလို့ရပါတယ်။နီနီရဲ့မ မေရဲ့ဒီဈေးရောင်းတဲ့နေရာလေးကိုနီနီ messenger မှာတင်ပေးပါပေါ့နော်။နီနီဆပ်ပြာလေးရောင်းလဲသွားအားပေးလို့ရပါတယ်လို့
อืม อืม อืมใช่นะคะ ตอนนี้นะคะเหลือ 10 นาทีสุดท้ายแล้วนะคะ So now we have 10 minutes left.
Dance.
ฮะฮะ แดนเลย ตอนนี้ ได้กี่ตลับ
No, it's just kidding.
แล้วคะ
ทุกคนวันนี้นะคะ
อ๋อ
อย่าลืมแฮชแท็กใน Twitter ของเราด้วยก็คือแฮชแท็กมีนเบบนี้ x series นะคะ อย่าลืมไปช่วยกันปั่นเทรนด์ Twitter ด้วยเพราะว่าเนี้ยเป็นพรีเซนเตอร์แรกของเรา 3 คนด้วยช่วยอะไร อย่าลืมแฮชแท็ก Twitter ของเรานะคะมีนเบบนี้
อืม
x series นะจ๊ะ
เออ เอ๊ทุกคนมาเดี๋ยวอุ้มขอย้ำคุณสมบัติของแป้งอีกรอบนะคะสำหรับแป้งเซรีเซ่เนี่ยคือแป้งคุมมันกันน้ำพร้อมกันกันแดดนะเหมาะกับทุกสีผิวเลยไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือว่าจะเป็นแบบสาวๆที่อยู่ในโซนเอเชียของเราเนี่ยก็คือเข้าหมดที่สำคัญนะคะ แป้งคุมมัน 12 ชั่วโมงเลย คือทาออกไปจากบ้านไปใช้ชีวิตได้คุ้มเลยยังไงก็ยังสวยเป๊ะอยู่แน่นอนที่สำคัญนะ
อืม
SPF 30 PA บวกบวกบวกมาในรูปแบบนี่
ဒီမှာ bad comment တွေမ ပေးနဲ့နော်
แป้งตลับดำที่จริงใจ
เหมือนพี่ดำดำ
แบบนี้
နီနီရဲ့မြန်မာ မှာဘယ်သူ စီကဝယ်ရမှာလဲနီနီမမေစီကဝယ်လို့ရပါတယ်နီနီကိုယ်တိုင်ဝယ်ပြီးတော့ပို့လိုက်မယ်ပေါ့နော်နီနီအမြတ်မတင်ပါဘူးဒီတိုင်းရောင်းပေးပါမယ်နော်
พี่ดำๆมาด้วย อืม
အာ
อื ม
I hold a lot.